สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดตัวลูกครั้งแรก แท่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดอีกอาชีพลับ ซุ่มทำเงียบมา 10 ปี เรียกได้ว่าครองตัวเป็นโสดมานานครับสำหรับแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ที่เจ้าตัวนั้นไม่เคยเปิดเผยเรื่องความรัก หรือว่าจะสืบหากันเท่าไหร่ ก็ไม่เคยพบว่าเจ้าตัวนั้นแอบซุ่มคบใครเลย และล่าสุดนั้นแท่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการจิ้งจกทักทางช่อง 3 และเปิดใจถึงอาชีพเสริม รับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคล เบอร์โทรศัพท์ที่เหล่าดารานั้นก็ได้รับการเปลี่ยนมากมายจากแท่ง ซึ่งถือว่าเป็นดาราคนแรกๆที่ศึกษาเรื่องเบอร์โทรศัพท์อย่างจริงจัง แต่ไม่ได้ยอมเปิดเผยออกสื่อ มดดำได้ถามว่า ใครเลยจะรู้ว่าดาราที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้พวกดาราเป็นคนแรกๆคือศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ซึ่งหมอช้างได้กล่าวว่าหลายคนอาจไม่รู้นะ แต่ผมแอบรู้มากับตัว ผมเห็นตัวเลขแต่ละตัวที่พี่แท่งเลือกให้กับดารา แกแอบไปเรียนเรื่องพวกนี้มาได้ยังไง ซึ่งมดดำตอบว่ามันเป็นมา 10 ปีแล้วนะ ซึ่งหมอช้างก็บอกว่าได้ข่าวว่าแอบดูตอนพักกองละครด้วย มดดำได้พูดว่า พี่แท่งไปแอบศึกษาเรื่องนี้มาจากไหน ซึ่งทางแท่งนั้นก็ตอบว่า คืออ่านมาจากหนังสือ และเราเห็นว่ามันสนุกดี และพอก็รู้อะไรบ้าง ก็เหมือนพวกหมอตีตามร้านขายยา ไม่ได้เรียนอะไรมาหรอกครับ มดดำก็เลยพูดว่าเลขที่พี่แท่งจะไม่แตะต้องคือเลขอะไรบ้าง ซึ่งแท่งก็ตอบว่า คือเลขนั้นน่ะดีทั้งหมด เพียงแต่ว่ามันจะเอาไปใช้กับใคร และต่อมาก็ถามถึงว่ายอมรับว่าอยากมีลูกไหม ตัวเองก็บอกว่าอยากมี และก็บอกว่าถ้าตัดสินใจว่าจะอยู่กับใครก็จะมีลูกเลย ซึ่งทางรายการก็ได้นำรูปมาเปิดให้ดู ปรากฏว่าแท่งเห็นถึงกับร้องเซอร์ไพรส์ออกมาว่าไอ้หมา แถมบอกว่าลูกรักเลย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครนั่นก็คือน้องนาน่าหรือเมเม่ ลูกสาวของแท่งในละครเรื่องเลือดข้นคนจางนั่นเอง โดยแท่งได้บอกว่าถ้าจะมีลูกก็คนนี้แหละ ลูกคนแรกของผม ถ้าเป็นลูกผมคงจะต้องเสียคนแน่ เพราะผมตามใจหมด พาไปหมด อยากได้อะไร เสื้อผ้าอะไร ก็ให้ได้ทั้งนั้น และเมื่อถามว่าอยู่ในกองไปด้วยกันขี่รถมอเตอร์ไซค์ซื้อขนม ใช่ครับ คนนี้ลูกสาวในอุดมคติเลย แท่งบอกว่าคนนี้รักมาก ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ